ตัวอักลิ่ฟ lower shark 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 ที่นี่นิวนะคะเปิดใหม่ ข้างหน้าเป็นภูเขาค่ะทุกคนอาจจะมาเจอโอ้ใส่ชายหยุดนี่ไงภูเขาว,วันนี้มันเตี้ยภูเขา <c oughs> thank you so ugly flower <c oughs> so ugly not beautiful <c oughs> You be พี่ a ายนะเราร้ายกันซีดันกันซีอันนี้เป็นสวนสาธารนณะแล้วก็สวนอันนี้เป็นสวนสาธารณะแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นภูเขา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเที่ยวภูเขาที่อิ่านค่ะอยู่ใน,นส่วนสาธานะรณะเลี้ยวด้านหน้าของจุนก็เป็นภูเขาทุกคนไปดูปดูนี่ทุกคนภูเขาเรานี้ก็จะเป็นภูเขาติดก,กับภูเขาเลยมาคาแฟนกับคุณพ่อค่ะวันนี้เขาปิดเข้าไม่ได้เหมือนเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งปิดทำการอยู่ ภูเขาจะเข้าไม่ได้ปิดวันนี้ปิดช่ยใจส่วนบ้านเราแหละเหมือนสุนุมแต่ว่าเขาติดภูเขาอโอเคแค่น้นกลว You can try, okay. doh obali obali, very famous to oh. uh. Try a little if you like, because. Milk. No, not. Very light. Milk soda. Mm. How? It's like a milk sour with soda. True. <laughs> What are you doing yeah, you like you Walking to Papa. I want to show us something? Looks like a swimming pool. a swimming pool over here. Papa used to swim when you were when you were young. Swimming in this pool. Yes. You have to shoot <laughs> This is Swimming pool? Yes. Can the women here? Papa used to swim eh? yeah. wow. This is very good, nice park. Nice park. Papa. Huh? Huh? Yeah. Yeah, hey. Yeah. <laughs> very <laughs> good. good. <laughs> so, t ู d a ู is ู่ผู่สวีมผสวีมเมืองผู่น a ารักน e ารักทุเรศวัน h e a อ t กาศดีไม่ร้อนไ the working day, บเพร r o i กัสวยค่ะที่นี่เป็นส่วนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของเมืองมะชานนี่เขาน่าจะเปิดไป have ท o turn o ตออเดิม Oh uh, yes, during the night, the lights turning on uh, has to be I don't, I don't several know. colors. I don't know, mix it: uh, red, green, and blue. We have a team, too. ไปเอานี่ค a อสระว่ายน้ำ m รงนี้โอ้อย่างใช้สระว่ายน i c แล้วคนก็มา e ี่นี a ถ่ายรูปผมจา n ที่ u ี่สิใช้ e ระว่ายน t ำเหรอไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้มันว่ายได้ตอนนี้เขาว่ายไม่ได้แล้วนะเออสวยเขาน่าจะมีน้ำพุ สวยงางแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ว่ายแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นสระที่สวยนะคะวันนี้พามาเที่ยวสวนสาธารณะใกล้ mountain นนะู่นนี่นี่ mountain ภูเ,เขา new generation what about what's the name of this park Kusangi. Kusangi means the mountain stone. Mountain stone. Stone of mountain. Stone of because mountain. the mountain made of stone. Uh, they call it the stone mountain, like stone mountain. Stone mountain. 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 Kufag. means the mountain park. I'll go there. and show you later. น้ำเขาไหลไปเป็นทางเป็นน้ำตกในสวนอันเขาน่าจะเป็นร,รน้า <c oughs> นอาหารเทียนหนอชูสปะปาชูสชูสอืมอ้ชูอีกแล้วแต่เป็นสีแดงแต่เป็นสีแดงมันสูงอ่ะเก็บชู อันนี้โอ่ีเหรออยู่ในสสีม่วงสีม่วงกิปทุปปาปา Thank you v e อวนหวานเปรี like yeah. ้ยวเหมือนลัสเบี่ลูกอะไรลสเบอี่ปปาอ่าอยลัสเบอรี่ทุกคนต้องนั่งตาม ถนนแบบเนี้ยเราก็จะเห็นบางคนเขาก็จะปูเสือปูอะไรแบบในศาลาเล็กๆแต่ว่ามันจะเป็นทางเดินตรงนู้นเขาก็จะนั่งแบบว่าเนี้ยนั่งตามทางเดินห้ามนั่งในสวนถ้านั่งในส,วน,นในสวนก็จะมีแบบว่าออฟิเซอร์หรือว่าเ <c oughs> จ้าหน้าที่เขาไล่ออกมาจากสวนมันมีเขาอนุรักษ์สวนไว้เขาไม่ให้เข้าไปนั่งในสวนถ้าบ้านเราก็คือเข้าไปนั่งในสวนปูเสือปิกนิกได้นี่เขามองเราแปลกๆมองจนเขิน have a feel like shy A lot of people looking at me like normal Actually <laughs> this place around here when we come, people are looking at you too much in country. They're so knowy, they want to know what you do, what are you going to do. They're so naughty. They wanna take they don't you know come on look back They wanna look do something out of their business, you know, they wanna get involved with the other strangers people. That's why they're trying to look at you lying town like that. ทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวสวนก,นการก้าวมาเช่นนะคะพาปะป๊ามารีแลกนะอย่าลืมนะคะทุกคนกดซับสไครต์ให้จูนด้วยนะเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวไปไปแบบไม่มีแพลนไปแบบไม่มีคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์จะเกิดขึ้นเองเลยนะคะวันนี้เซ็กซ์กู๊ดบาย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 บา b บายสมซับสไครต์ให้ด้วยนะคะ Mm hmm. อันนี้เรามาภูเขากันค่ะทุกคนตอน่อเรื่องภูเขา <fountain> mountain <Ooh. S 1> mountain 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 เป็นสวนบนภูเขา park on top mountain yeah, the อยู่่ันนันจะโอเวอร์เดอร์ันจะเบี้ยดีพ่อๆชอมี่นรถตรงนู้นูจิาขนมาได้ทูสจิาทูอลลอสออทูสกำลังเดินขึ้นไปบนภูเขาเดินภูเขาไม่มีคนเลยเงียบมากสบายัง่ค ป๊าก็แข็งแรงมากป๊าสตรองเลยก็ดกเดินไปที่นี่ภูเขาเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่าเมืองติดภูเขานี่ก็เดินมาได้จริงๆจะมาตั้งหลายวันแล้วแฟนจริงเมื่อวานก็จะมาแต่เมื่อวานไม่ได้มา d ื s เดี๋ยวดูลมแล้ววันนี้หนาวด้วยทุกคนหนาวมากมันชานเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะคะภูเขาที่ออลาสเมืองมาชาสนะคะอันนี้น่าจะสูงที่สุดแล้วเพราะว่ามองลงไปจะเห็นแบบเมืองสวยรอนอู้ทุกคนข้างหน้าสวยมาก ตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรงนี้นี่ทุกคนสวยไหมดูอากาศข้างบนกูน <Go. S 1> ู่เราเดินมาตรงโน้นนะ <Go. S 1> นี่ภูเขาอันนี้เป็นสวนอุ้ย อันนู้นเป็นเมืองค่ะที่เรามาอนนนานซียนสระนณะำเดินได้นะ้ำสอเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะทุกคานที่นี่สวยมาก ส่วนสาธารณะที่สวยมากที่เมืองมาชานี้นะคะใครมาใครมาแนะนำมาที่นี่บระดิษา์เฮ้ยมีเป็นสวนข้างหลังเป็นเมาทัเทนที่ใหญ่มากอืมเขาทำสวยสวยสวย this y e r here is so beautiful สวนสาธารนณะที่ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจถือว่าดีเลยเที่ยจากอะไรมามาที่นี่ดีเลยเอาลรก <stay S 1> ก็ไปน้ำข้างหลังเป็นภูเข,ขาที่สวยมากแล้วลมเย็นวันนี้อากาศคือดีมากเลยไม่ร้อนทุกคนอมีเบสเซตยู่กิ๊ พวกเรากำลังจะไปนี่เจอสปาน้ำเจสาน้ำส์พานน้ำสานในส้านานนส้าา้ีดีีดีีดดีดนดสดา So, like my swan swan. Crocodile. Crocodile jumping out. What's the name of this place again? This place, Fountain Mountain. Fountain Mountain. Mountain Fountain. Martin, Martin. ามาชนทีมากเลยทุกคนเนี่ยมาพักผ่นอนหย่อนใจโอ้โหที่นี่แต่เขาไม่มีร้านคา้าด h ชอบเลยชอบชอบชอบ h o p I mean h o บ yes อ๋อ you never been here before p e no, no. new c o n r u t อ๋อ oh, ที่นี่ new นะคะเปิดใหม่ New place. อ๋อเปิดใหม่ว่าแล้วไม่สวยที่นี่เปิดใหม่จ้าทุกคนดูสิสวยมากสวยมากนะคะโอเคทุกคนวันนี้พามาเที่ยวเดี๋ยวมาอีกนะคะวันนี้คือมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเดี๋ยวมาอีกที่นี่แน่นอนเราพาไปเที่ยวแบบว่าละเอียดนะ ep สองนะคะอันนี้ก็คืออย่าลืมนะนกดไลค์กดแชร์ให้จุนด้วยนะคะนี่ใครบอกอิหลานนะกลัวอิหลาไนไหมนากลัวนะอีหลานอะ แล้วมีที่แบบอย่างเนี้คือแบบสวยมากๆเลยทุกคนก็มาเที่ยวกันเป็นเมืองที่สวยมีสเสน่ห์น่าค้นหาแล้วคนก็น่ารักด้วยนะที่นี่เอาจริงๆไม่ได้น่ากลัวลดูดิมีแต่พื้นที่สวยๆแบบอเมซิ่งมากก็คือออกแบบธรรมชาติจุนชอบมากเดี๋ยวจุนมาอีกรอบนึง เดินไม่ค่อยไหวเนาะเราก็เกรงใจนะเ,เรามาดูความสวยงามแล้วเดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งนะคะฝาวกกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้จุนด้วยนะคลิปนี้บวว๊ายบายไปกับความสวยงามของภูเขาค่ะไปฝ่ายดีตามด้วยนะคะสวยมากเดี๋ยวเอาคลิปมาฝ่าก